สวัสดีครับสำหรับเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนนะครับ เราอยู่ที่สวนข้าวโพดเราเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูข้าวโพดเรา ว่ามันจะเติบโตได้เท่าไหร่ เราปลูกวันที่แปดนะครับ วันนี้วันที่สิบห้าก็ หกสิบเจ็ด วัน ก็ประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด วันนะครับ ก็ฝักก็โตพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ฝักโตนะ แล้วก็ ความสมบูรณ์ของฝักนะครับ ก็ ล้น กันเลยทีเดียว นะครับ สังเกตหลายๆฝักนะ หลายๆฝักก็จะล้น นี่ก็ล้น โผล่มานะครับ นี่ก็ล้น ล้นนะ ก็ การเก็บเกี่ยวก็น่าจะ สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้เรา ปัญหาของเราก็คือฝักมันออกเยอะมากนะครับ ดูสังเกตดูที่พื้นนะครับ เรา อันนี้ผมเก็บทิ้งนะ เก็บทิ้ง ตลอดอะ แล้วเรามา เล่าเรื่องการลงทุนหน่อยนะครับ เราลงทุนไปทั้งหมด ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะ สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับข้าวโพดแปลงนี้ ก็ เมล็ดพันธุ์หมดไปหนึ่งกิโลนะ หนึ่งกิโล แล้วก็ พวกปุ๋ย สองกระสอบนะครับ แต่ใช้ไม่หมดหรอก สองกระสอบใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง ใช้ไปประมาณ มียูเรียหนึ่งกระสอบ แล้วก็ ตัวปุ๋ยนาอีกหนึ่งกระสอบนะครับ แต่ผมใช้ไปได้แค่ประมาณสัก อย่างละครึ่งอะนะ อย่างละครึ่ง ยูเรียผมก็จะไปใช้ทำอย่างอื่นบ้างก็ สรุปว่าใช้กับข้าวโพดก็อย่างละครึ่ง แล้วก็ขี้ไก่ไปสิบกระสอบนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะ สี่พันห้าร้อย บาท ทีนี้เราจะมาเล่าปัญหาของ การ การปลูกสองฝั่งเนี่ยเนาะ มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย การออกฝักก็จะดีนะครับ อันนี้เป็นการออกฝักก็จะดีมาก ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งทางนี้นะครับ การออกฝักจะดี ไม่ ไม่ ไม่ออกฝักเยอะ นะครับ ฝักโต ฝักดี สวยงาม เนี่ยครับ ฝักโตฝักใหญ่เทียบกับมือผมนะ กำไม่มิดนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันเนี้ย ฝักโตฝักใหญ่ ถ้าเราทำทันนะ ปัญหาของมันก็คือเนี่ยครับ นี่เลยมันเกิดฝักย่อยขึ้นมาใน ใน ในต้นมัน เราต้องมาคอยเด็ดออกนะครับ ถ้าเอาไม่ทันเนี่ยฝักย่อยมันก็จะโตกว่า ฝักจริง นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ พอฝักย่อยมันโตกว่าฝักจริงเนี่ย การที่มันจะผสมพันธุ์ให้ ให้เป็นเมล็ดมันก็จะยากนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้มันหมดไปแล้ว พอมันมีปัญหามาปุ๊บมันก็จะไม่ เนี่ยครับ ดูที่พื้นสังเกตที่พื้นนะครับ เนี่ยผมเด็ดทิ้งเยอะมาก เด็ดทิ้งเยอะมากนะครับ มัน เนี่ยครับ สังเกตดูนะ เนี่ย เยอะมาก เนี่ยออกมาแบบบานเบอะไปหมดนะ ก็ดูนะครับ เนี่ยที่พื้น มันออกฝักเยอะเกินนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ต้นเนี้ย อันนี้ฝักโตนะ ฝักแรกนะ อันนี้ฝักย่อยนะ ออกมาใหม่ ต้องมานั่งไล่เอาทิ้งอะ เก็บทิ้งอะ สังเกตที่พื้นเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ คอมเมนต์ดูให้หน่อยว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง อันนี้เป็นการปลูกข้าวโพดครั้งแรกของผมนะครับ เราไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เพอร์เฟกต์นะครับ เราปลูกแบบอยากปลูกอะ นึกออกไหมครับ อารมณ์อยากปลูกเนี่ยครับ เนี่ยผมเด็ด เด็ดไปแล้วนะ ไอ้ตัวเนี้ย คือมันแทนที่มันจะออกมาเนี่ยมันก็กิ่งออกมาแบบเยอะอะครับ เออ เดี๋ยวเราจะไปหาให้ดูนะว่ามันอยู่ตรงไหน ดูที่พื้นครับ กองเต็มไปหมดอะ ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนี่ย ดูดิ เนี่ยครับ เฉพาะต้นนี้ สามฝักครับ ที่เอาทิ้งไป เนี่ย ยัง ยัง ยังเกิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยครับ เนี่ย เกิดขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บทิ้งกันนะครับ ก็เลยต้องคอยมาเก็บทิ้งนะครับ เก็บทิ้งเป็นประจำ ถ้าไม่เก็บทิ้งนี่ไม่ได้เลยนะครับ มันจะไม่โตเลย ไม่โตในที่นี้หมายความว่าฝักที่มันเกิดก่อนมันจะไม่โต เนี่ยครับ อย่างนี้ นี่นะ ปัญหานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือฝักที่เกิดหลังนะครับ อันนี้ต้องหักทิ้ง เนี่ยครับ อันนี้ฝัก ฝักหลัก กลายเป็นฝักหลักนี่เล็ก แต่ว่าฝักที่เกิดมาใหม่โต เนี่ยครับ ดูสังเกตดูที่พื้นนะ โอ้ยเต็มไปหมดอะ ไม่รู้จะทำยังไงอะ เด็ดทุกวันอะถ้าไม่มาดูนี่เสร็จเลย อีฝักรองนี่กลายเป็นโตขึ้นมาแบบ อายุนี้ก็จะพอเก็บแล้วนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบวันแล้วนะ เจ็ดสิบวันแล้ว พอเก็บแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทยอยเก็บแล้ว เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ท่วมหัวเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองเมตรกว่านะครับ ต้นข้าวโพดเรา ต้นใหญ่มาก ก็อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็เก็บ เก็บข้อมูลไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขอีกทีหนึ่งนี่ครับ ไม่โต ฝักนี้ไม่โตนะครับ นี่ไม่โต ไม่โต เพราะว่ามันเกิดจากการแย่งอาหารกันนะครับ กลายเป็นว่าฝักแบบไม่สมบูรณ์ เราอาจจะเลือกหักทิ้งฝักผิดก็ได้ ครับ เดี๋ยวเราจะเล่าปัญหาของ สรุปปัญหาการปลูกข้าวโพดหลักๆเลยนะครับ ก็คือแปลงเนี้ยเราลงทุนไป สี่พันห้าร้อย นะ แต่ปัญหาของมันก็คือเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราใช้แค่ปุ๋ยเคมีนะ แต่ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดหนอน เราใช้สาร บี ที นะครับ ฉีดพ่นก็ฉีดพ่นเช้าเย็น เช้าเย็นเลยนะครับ เอ้ยไม่ โทษที สาร บี ที เราฉีดตอนเย็นนะ ฉีดตอนเย็น เพราะเราจะฉีดเช้าไม่ได้ เพราะหนอนเนี่ยมันจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับ สาร บี ที เนี่ยสามารถกำจัดหนอนในวัยเด็กได้นะครับ แต่วัยที่โตแล้วเนี่ย มันจะกำจัดได้ยากนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องฉีดบ่อยนะครับ เพื่อตัดวงจรของหนอนที่มันเกิดขึ้นมา หนอนที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันเกิดแล้วมากินสาร บี ที พอดีเนี่ย มันจะตาย แต่ถ้าปล่อยให้มันโตไปแล้ว มันค่อยมากินเนี่ย มันก็จะตาย แต่มันตายช้า มันจะทำลายของเราก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการ การใช้สารอินทรีย์ในการปลูกข้าวโพดนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือการเติบโตไม่สม่ำเสมอของเรานะ ก็คือมันเกิดจากการเพาะเมล็ดของเรานะครับ ของเราปลูกโดยการหยอดเมล็ดนะ มันจะไม่ ไม่เสมอนะครับ มันจะไม่เสมอเนี่ย ต้นเล็กต้นโตเกิดช้าเกิดหลังนะ แล้วก็การสูญเสียจะเยอะ แต่ถ้าเราเพาะเมล็ดเนี่ย การสูญเสียจะน้อยมากนะครับ เพราะเราสามารถเลือกต้นที่สมบูรณ์มาปลูกได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือการปลูกครั้งแรกของเราเนาะ คือเราไม่ได้ไถนะครับ แปลงนี้เราปลูกเลย ขุดปลูก ตอนแรกเราปลูกทานตะวันเนาะ เสร็จแล้วเรามาเราก็ขุดปลูก ไม่ได้ไถเลย ไม่ได้พรวน ไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สวยดี ก็เราก็ต้องแก้ไขปัญหานะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย คือเราก็จะปลูกประมาณแบ่งเป็น เป็นสามช่วงนะ เป็นสามช่วงการปลูก เพราะถ้าเราปลูกแบบนี้คือปลูกทีเดียวเนี่ย มันเยอะเกิน แล้วมันจะทำให้การขายลำบาก แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยเรานัด คนที่จะซื้อนะครับเข้ามาดู ก็ตกลงกันไว้ที่ กิโลละสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ ได้เท่าไหร่ลงทุนไป สี่พันห้าร้อย นะ ทั้งหมดนะครับ ยังไม่รวมค่าแรงตัวเองนะ ก็ไม่เป็นไรก็เราก็จะได้รู้ว่า เรา ลงทุนยังไง นี่นะครับฝักก็ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้มันเป็นพวกอัญมณีพวกอะไรนะครับไอ้เนี่ยห้าแถว ห้าแถวฝั่งนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถวฝั่งนี้เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะ เดี๋ยวเราจะเลือกต้นสวยๆมา แต่ต้นนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ต้นนี้จะมาลำต้นสีดำนะ เดี๋ยวเรามาดูฝักเขาว่า ว่าเขาจะออกมาเป็นสีอะไร เนาะ มีแปลกๆอยู่ต้นเดียวครับ ฝักใหญ่มาก สีดำเลย อันนี้เราก็จะตัดตอทิ้งลงในแปลงเลยนะครับเสร็จแล้วเราค่อย ปลูกใหม่ ปล่อยให้มันเป็น ละลายลงในแปลงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรา สรุปกันแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับการปลูกข้าวโพดนะ หลังจากที่เราขายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตการปลูกข้าวโพดไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะต้องลองดูอีกรู้สึกว่า ข้าวโพดเที่ยวนี้มันมัน ปลูกง่ายนะครับปลูกง่าย ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแค่เรามีระบบการจัดการที่ดี อันนี้เป็นการปลูกหน้าฝนก็จะง่ายหน่อยเพราะเราไม่ต้องรดน้ำเยอะ แต่ถ้าหน้า หน้า ไม่ใช่หน้าฝนก็ต้อง รดน้ำอันนี้เราปลูกไปแล้วรอบนี้ก็น่าจะได้อีกรอบนึงครับก่อนฝนหมด ก็เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวจะปลูกอีกสักรอบนึงนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตปัญหาของเราต่อไปในการปลูกข้าวโพดอินทรีย์ของเรา นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ